ตี่จู้ไม่มีกำลังอยู่เท่าไหร่ก็ไม่เฮงถือว่าเป็นอารมณ์ดีนะวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับว่าไม่รู้จักเฮงเพราะคุณพลาดอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับว่าการที่ตี๋จูเอี้ยะบางท่านอยู่ในบ้านแล้วไม่รู้จักเฮงเพราะคุณพลาดอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นจู้ที่คุณตั้งอยู่แปลว่าผมยังไม่พูดถึงตำแหน่งนะที่คุณตั้งอยู่แล้วนะเอาละถือว่าดีนะครับแต่หนึ่งข้างบนตี๋จูเอี้ยะเป็นตู้ปลาหรือเปล่าเพราะตีจู้เป็นธาตุดินน้ำมากดทับทำให้ดินเหลวตีจู้ไม่มีกำลังอยู่เท่าไหร่ก็ไม่เฮงแต่พออยู่ได้เท่านั้นอันดับสองนะครับหน้าตี๋จูเอี้ยะสูง1เมตร วางลงไป1เมตรความโล่งข้างหน้าต้องโล่งหลังจาก1เมตรทึบไม่เป็นไรอันนั้นไม่บดบังลานโล่งลานคารวะหน้าตี๋จูเอี้ยะความเจริญก็จะเกิดอันดับ3นะครับห้ามตี๋จูเอี้ยะตั้งโลและเปิดประตูห้องน้ำชนกับตีจู้อันนี้ตีจู้หมดแรงคนในบ้านจะป่วยออดออดแอดแอดข้อ4ครับห้ามให้ตี๋จูเอี้ยะบ้านเราเห็นตีจู้บ้านโน้นตรงข้ามกันนะครับห้ามเห็นเป็นอันขาดมิฉะนั้นมันจะมีเกิดความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นถ้าบ้านโน้นเขาบริการดีทำสวยบ้านเราก็อับโชคไปอันนี้ห้ามเห็นกันเลยข้อต่อไปนะครับห้ามวางทับท่อน้ำทิ้งซึ่งคุณไม่เคยคิดข้างใต้มีท่อน้ำอยู่และวางตีจู้ทับอยู่อะไรก็แก้ไม่ได้ข้างล่างรั่วไหลอันนี้ทำเท่าไหร่ก็ไม่เฮงครับอันดับต่อไปห้ามเอาสายไฟที่เรามาตามไฟและก็พันกันจนกระทั่งเต็มไปหมดสายไฟต้องซ่อนมาเป็นที่เดียวค่อยๆไหลจากข้างหลังมาแล้วเป็น ไฟ ที่ส่องสว่างตี๋จูเอี้ยะควรติดพื้นชั้นล่างห้ามลอยบางท่านยกที่สูงนะเหมือนท่านลงมาจากขมำนะเราพูดถึงหลักความเป็นจริงครับตีจู้ต้องอยู่ติดพื้นดินยิ่งดีถ้าคุณเกิดมีชั้นข้างล่างนะครับให้พยายามใส่กระดาษเงินที่เราเรียกว่าเหงี่ยงเตี๋ยวางให้เต็มเลยจะปลอดภัยสุดท้ายครับห้ามตี๋จูเอี้ยะนั่งหลังพิงชักโครกห้องน้ำแค่นี้แหละครับคุณก็จะทำให้ตี๋จูเอี้ยะนั้นมีพลังอยู่ก็เฮงอยากจะทำอะไรกับตี๋จูเอี้ยะจุดธูป5ดอกบอกก่อนแล้วกระทำถึงจะปลอดภัยขอให้ทุกท่านมีตี๋จูเอี้ยะแล้วต้องเฮงทุกคนโชคดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ